สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อะไรวะเนี่ยวันนี้เรามาอยู่กับช่อง
เก๋ไก๋สไลเดอร์ Channel นะคะ
วันนี้นะครับเรามาแข่งทายเพลงนะครับผมเพลงในตำนานแต่ว่าเราไม่รู้จะเล่นไงต้องถามครีเอทีฟครับวันนี้แข่งอะไรกันครับ
วันนี้นะครับเราจะมีแข่งทายเพลงทั้งหมด ห้า โหมดนะครับผม ซึ่งจะทายเพลงจากกีตาร์ fingerstyle เพลงละ หนึ่งคะแนนทั้งหมด สาม เพลงครับทายเพลงจากอนิเมะสามเพลง
อ่ะ
เพลงละ หนึ่งคะแนน
อ่ะ
ร้องเพลงที่แบบกอไก่อย่างเดียว พูดแต่คำว่ากอไก่ ทายเพลงกลับหลังเพลง reverse สุดท้ายรวมเพลงก็คือ สอง เพลงลายเดียวกัน สี่ เพลง หก เพลงแล้วก็ สิบ เพลงครับผม
อ๋อ โอ้วันนี้นะครับเราแบ่งมาเป็นสองทีมนะครับผมมีทีมไปกับเก๋และทีมซุงกับสาม มานั่งรวมกันดิมานั่งรวมกันดิ
อันนี้ใครเป็นคนจัดทีมคะเนี่ย
เขาจัดเอง
ไปขี้โกงอ่ะไปได้คนเก่งอ่ะ
อ๋อชมตัวเอง ไม่ก็ที่จัดทีมนี้ก็เพราะว่าเขากับเก๋เคย cover คู่กันไงตั้งแต่สมัย
อ่า
YouTube ใหม่
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ๆสองคนนี้ก็ cover คู่กันไงช่องซาซามซุงไง
ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน ขอให้
เออมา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 เจอกันหน่อย
ซามซุง มามาพร้อมพร้อม
ดูดิ โหรู้ละ โหง่ายอ่ะ
อะไรต่อวะ
โอเคครับ
ขอตอบ
หมดเวลาครับผม
ขอตอบครับ
อ้าว ตอบ
ฝนตกไหม
ของ
ของใครไม่รู้
เก๋ไม่รู้ได้ไง ดังดังคนเนี้ยดังเลย
เฮ้ยขอโทษเขาไม่รู้วงเลยครับครับครับแล้วกัน
เฉลยครับ
ของใครนะ
ชื่อเพลงฝนตกไหมของทีแมนดาวครับผม
นั่นแหละไม่รู้ชื่อคนที่เป็นวงพิธีแมนดาวเลยเนี่ยจะโกรธกูไปเนี่ย
ต่อไปนะเพลงที่สอง
รู้ละ เธอน่ารักตอนเมาทารารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกทารารักของพี่ยังโอมครับ
ถูกต้อง ถูกแล้วเว้ยหนึ่งคะแนนนะเพลงต่อไป
ปุยนะปะโปโป
อ่าเงียบ
เขาชอบเพลงนี้
ยาพิษแน่เลย
ยาพิษบอดี้สแลม
เพลงอะไรครับ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครร้องใครร้องใครร้อง
ของ ไม่ใช่
โอ้ยาวด้วยชื่อคนร้อง
เขียนไข
ได้ใช่
มูนนิดนิดมูนนิดนิดอะไรวะ
ได้ใช่ ไก่แล้วมานิดครับผม
ได้วันนี้
เออเขียนไขแล้ววานิด
สองดาวสอง
ตอนแรกอ่ะเขาเคยลงใน story ไอ จี เว้ยแล้วบอกว่าเพลงแก้มน้องนางของเทียนไขแล้วคนก็ส่งข้อความมาพี่เขียนไขค่ะ
เขียนไขเมื่อกี้ผมเกือบแก้แล้วบอกว่าเฮ้ยเก๋ไม่ได้เขียนไขเทียนไข
เหรอไม่
สอง
ทีมสีไปครับหมวด fingerstyle ได้สองคะแนนครับ
ไปค่ะเดี๋ยวไป
ไปดูทีมนู้นกันครับผม
ไปดูทีมต่อไปกัน
ครับก่อนเข้าห้องน้
โอ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วของมายาลาเพลงนี้
อ่าชื่อเพลงอ่ะ
แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจัง
แฟนใหม่หน้าคุ้นของมายาลาบและมิลลิครับผม
อ๋อกูมี
มึง
เกินเกินมากูมีเธอกับเจอเอ้ย
จัง
ไม่บอกแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจังเติมจัง
เธอกับจัง อ๋อ
ได้คะแนนครับผม
เพลงสองนะครับ
อืม
เล่นใหญ่จังวะ
หมดเวลาครับผม
ลาลาลอยของ The Toy ครับ
อ่า
เฮ้ยโอ้โห
ผิดผิดผิด The Toys Toys Toys
อย่าเถียงอย่าเถียง
โอ้ต้องเปย์ขนาดนั้นเลย
อ่ะคิดทีมถูกป่ะครับ
เดี๋ยวที่ว่าครับ
ตอนแรกเขายังตอบอะไร
ไม่ถูกไม่รู้กูพลาด
เพลงสุดท้ายครับทุกคนอ่ะ ชื่อศิลปินอะไรวะ
ไอ้ฝึกเล่นตั้งแต่เช้าเลยเพื่อน
ชื่อศิลปินอะไรวะ
เออไม่รู้ชื่อศิลปิน
เฮ้ยไม่ได้ก็ยอมไม่ได้ก็ยอม ไม่ได้ก็ยอมเลย
ในเคยร้องเพลงนี้ผมเคยร้องครับทุกคนบอกเลยไปดูกันได้ที่ช่องสามซัมเดย์ครับ ชื่อเพลงว่าวานเกยตื้น
ของ
กันกัน
ถูกต้องครับผม
โอเคครับสำหรับหมวด Finger Style ฮะได้สองคะแนน
สองเสมอกับทีมไปกับเก๋ครับผม
ต่อให้ไปก่อน
อ่า
หมวดที่สองนะผมร้องเพลงอนิเมะนะผมพร้อมมาเพลงแรกเดี๋ยวจะให้เก๋เป็นคนร้องนะบอกเลยเก๋ร้องภาษาญี่ปุ่นเป็นมาก
นาเซกาเอวา
เฮ้ยเพลงอะไรวะ
จีเดโดนิจิจิเพื่อมาเดียวโย จาเจยตาวิชิได้คือเค
เหมือนฟังคน
เขาร้องไม่ได้อ่ะ
เรื่องนี้นะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นอกจาก Your Name
ถูกต้องครับ
ร้องตั้งนาน
รู้รู้รู้อันนี้รู้ตั้งแต่แรกแล้วตอนฮุกมาร้องอย่างนี้โว้คือเมตะไคคาโด เฮ้ยมันร้องอย่างนี้มันร้องอย่างนี้ต่อไปนะเพลงที่สองมา
เดินกับใจเธอสุขุสุใจสมใจใจสม
เฮ้ยกลายเป็นจริงแล้ว
ส้ม ส้มก็แบบ
จืดใจสมใจใจสมใจสมใจใจสม ได้ไม่เธอเธอกินไก่เธอกินไก่
แต่ว่าเพลงนี้รู้เลยฟังจากทำนองก็รู้แล้วมีอยู่เพลงเดียวครับเพลงของพีเสดิร์ด
เอาต่อไป
ไม่พอมันตอบแล้ว
คุณเล่นคุณเล่น
แล้วหักเลย
ไม่เป็นเป็นมุกเอเลนทีเสด็จไง
เขาเรียกผมว่าเอเรน
ขอตอบครับเพลงนี้ของ Attack on Titan
ใช่เหรอ
ใช่
เอเลนเหมือน
เอเลนเหมือนพีเสด็จ เพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายมา พร้อม
โอ้โหว่าพา
โอ้โหรู้ละรู้ละ ขอท่อนเดียว
ป้าเชื่อเชื่อชงชง ชี้ชงชง ว่าว่าจะเป็นชาติจีบคีบใช้ได้
ไม่ได้เหมือนไททันวะ
เดินกับใจเธอสุขุสุใจส่งใจกับใจส่ง
โอเคหมดเวลาครับผม
หมดเวลาใช่ไหมที่เกดร้องมาทั้งหมดไม่รู้เลยเราอยู่ท่อนเดียวรู้จัก One Punch Man ถูกปะ
ถูกต้องครับผม
สาม
เลยว่ะ
เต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  อะไรนะโอลาคู
มึง
โตกูน่ากะตะโคอังกีนะ
มึงมึงร้องให้เป็นวัดหรือวะ รอท่อนฮุกก่อน
ชาลา
อ่ารู้ละ
ชาลา
เลย
ลาลาเฮ
โอเค
เพลงอะไรอ่ะ
หมดเวลาแล้ว
ตอบเลยดราก้อนบอลแซดครับผม
ถูกต้องครับผม
รู้ได้ไงวะ
ชาลามึงไง
ผมนึกว่าเพลงของมาไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปเป็นเพลงที่สองนะฮะโอ้โห
มายัง
โอ้ ง่ายง่าย
รวบรวมลมปาก ตอบเลยตอบเลยอันนี้รู้ละดาบพิฆาตอสูรครับ
เฮ้ยขอชื่อญี่ปุ่นดิ
คิเมซิโนะไยบะ
โอ้
ปราณวารีกระบวนท่าที่หนึ่ง
ดูใช้ได้ดูเราดูมีพุง
Easy
สองแล้วเว้ย
อีเสนาเซ
อ่า
รีบกุนามานานิโนนานิโงนานาชินานุเดเนโนกันกิราโก
อะไรของมึงอะ
มันร้องมันร้องยากจริง
เรื่องนารุโตะครับผมตำนานวายุสลาตัน
ถูกว่า
สรุปครับทุกคนทีมเราได้สามคะแนน
เสมออยู่ฮะเสมออยู่
แล้วเสมอ
บทต่อไปนะครับร้องเพลงคำว่ากอไก่อย่างเดียวครับแล้วหนึ่งคะแนน
ร้องแค่แค่ว่ากอไก่
ร้องแค่คีย์เดียวคือคำว่าไก่
ผมพร้อมแล้วครับฟังดีนะไก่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 
ทันไหม
ไก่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  ไก่
ก็ต่อย
ไก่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 
ไก่ตายยัง
ไก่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 
ออโต้
เพลงอะไรครับผม
ไก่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 
เฮ้ยเร็ว
กอดได้ไหมยูบอยทีเจ
ครับผมโอ้ตอนหลังพร้อมนะ
พร้อม
ไก่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วไก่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 
โอ๊ยคนเดิมอ่ะ
ไก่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 โอ้ยเพลงนี้ยาก
ไม่ใช่
เหมือนมึงไล่
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ไกล
ไก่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 
รู้แล้วลงใจของพี่โบกี้ไลออน
เพลงสุดท้ายครับไก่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 
เพลงไก่ไก่
ของใคร
อ่า
เพลงเธอเธอ
เพลงไก่ไก่ของพี่โหน่งชนะ
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยเขาม่วน
ทีมไปกับเก๋ได้สองแท็กหน่อยแท็กหน่อยเร็วนะสอง
ไก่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 
เอาเพลง
อ๋อ
ไก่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 ประสานไก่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 
ตอบครับโอเคครับผมตอบนิโคตินครับผม
ของ
บทเพลงจาก เอ็ม ไอ อาร์ อาร์
อ่ะท่านถึงท่านถึงไก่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 
กูยังไม่รู้ชื่อเพลงนะ
ไก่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 
เพลงอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ก็คือไม่ได้
อ่ะอ่ะตอบมั่วแล้วกันรักฉุดใจของ
รักติดไซเรนของพาริส
อ๋อรักติดไซเรน
นะครับ
เสมอ
เพลงสุดท้ายเพลงที่สาม
เอ้ยเอ้ยมึงขับอะไรกัน
จะว่าไปใหญ่แล้วมั้ง
ไก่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 
เฮ้ยจำไม่ได้จริงๆว่ะทุกคน
ไก่
ไก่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 
ตอบครับผม
แทนบ่อยอ่ะผิดผิดผิดเลยแล้วกันไม่ไม่ไม่รู้จริง
ลองลองลองมันสะกดไหมจัตวา
จ๋วยจ๋วย
ใกล้เคียงไหม
ไม่มีคำนั้น
ไม่อยู่แล้วดิวะ
ผิดครับผม
ชื่อวงอะไรครับ
เพลงแคนบอยของโอมงกะลงวงเอ็กตะมุยคลิเอ็กตะ อีสาน
ด่าไม่ฟ้อนมันด่าเรา สรุปนะครับเพลงหมวดกอไก่ได้หนึ่งคะแนนเราเราตามอยู่หนึ่ง
เราตามใช่
ต่อไปนะครับหมวดที่สี่นะครับเราฟังเพลงย้อนหลังนะครับผมมาพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
มา มาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ โหมันเหมือนหลุด
Sorry
ใช่เหรอ
โอเคหมดเวลาครับตอบครับผม
Sorry จัสตินบีเบอร์
ถูกต้องครับผม
เฮ้ย โคตรเก่งนะ
ทำได้ไงวะ
มาต่อ
โอเคเพลงที่สองนะครับ
เพลงที่สอง เฮ้ย คนไทยหรือฝรั่งวะเนี่ย เฮ้ยคุ้นคุ้น โอ้
ของโยนบัวบอยทีเจ
เออคิดเออคิดเหมือนกันคิดเหมือนกันตอบนะครับ
ตอบครับผม
เพลงอะไร
ชื่อเพลง
แบกไม่ไหว
ของ
โยบอยทีเจ
ถูกต้องครับผม
ไม่เหมือนเลยอ่ะไม่เหมือนเพลงแบบไม่
ต้องฟังแบบชูนี่เคียนะชูนี่เคียนะ ต่อไปนะเพลงสุดท้ายนะผมมา
สามสองหนึ่ง
โอ้ โอ้ย ยากอ่ะ
โอ้ยเพลงเขานี่แหละเรื่องของฉันเก๋ไก๋
ถูกต้องครับผม
เฮ้ย
เอาจริงปะเนี่ย
โอเคสรุปคะแนน
ได้สามเขียนตรงมือเร็วจะสาม
ครับมาเพลงแรก
รู้ผมขอตอบไม่ไม่รู้ใช่ปะนะห่อหมกฮวก
ผิดนะครับ กอดสาวเถียงครับผม
เล่นตรงๆยังไม่รู้เลย โอ้ยคุณ
เด เด
ฟังนะ เริ่มคุ้นละอ๋อจำได้ละเพลงผมฮิตพี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่พี่ป๊อกไมเซ็ต
อ่าใช่
ถูกต้องครับผม ได้ยิน
มาดังละ
เราบอกอีกที
อันนี้เราร้องตรงร้องตอบเลยตอบครับ
โอเคครับตอบ
ดูดูครับ
ของ
Blackpink in the area
And the area
ดูดูดูของโหนกใช่ไหม
ไม่ใช่
ถูกต้องครับผม
เอ้
เราได้แค่สองเอง
ต่อไปนะครับเป็นหมวดที่ห้านะครับเปิดเพลงซ้อนกันก็จะมีตั้งแต่ซ้อนสองซ้อนสี่ซ้อนหกซ้อนสิบตำรวจจับตั้งแต่ซ้อนสามนะครับตึงโป๊ะ
อะไรวะ
ไม่มีใครตบมุกกันเลย
ไม่ค่ะ
ก็คือใครตอบถูกก่อนนะนับไปเลยหนึ่งคะแนนนะผมเพลงละหนึ่งคะแนนไม่ต้องตอบชื่อวงนะตอบแค่ชื่อเพลงพอ
เกมแรกนะครับซ้อนสองเพลงนะครับ
อ่ะมา
เริ่ม
เบาเบาเบา
มาลองกองแกง
เฮ้ยตอบดิตอบดิเก๋ได้ยังไง
มาลองกองแกงกับซุปเปอร์ไซย่า
เฮ้ย
ถูกต้องนะครับ
เอาจริงครับผมยังเอ๋ออยู่เลยอะไรวะ
คือเมื่อกี้ได้ยินมาลองกองแกงแล้วแต่เก๋
มาลองกองเตะหน้ามึง
รอบต่อไปนะครับ
สอนสี่
ยกมือนะใครตอบยกมือนะ
เจ็บจนพอ
เอาหนึ่ง
กูชิเบล
เฮ้ย
ไมโครโฟน
ไม่มี
เหี้ย
เฮ้ยอีกสองเพลงเหลืออีกสองเพลงเฮ้ย
เงียบดิเฮ้ย
เฮ้ยได้ปะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงผู้หญิงร้อง
อยู่ดี
สาม
เฮ้ย
ไม่รู้ชื่อเพลง
เพลงสุดท้ายเลยวะ
อยู่เฉยๆเขาก็รักปะ
เฮ้ยถูกต้อง
ๆเออกูได้ยินขาดหางคำ
โอ้ยเก๋ ฝั่งนู้นได้สี่
พูดรู้สึกพูดเสียงดังมากเลยเมื่อกี้
สี่เพลงนะครับทีมซูมสามตอบได้หมดเลยสี่เพลง
เราตามมาเข้ากันแล้ว
รอบต่อไปหกเพลงนะครับผม
สอนหกสอนหก
เธอทำให้ฉัน
เฮ้ยตอบเลยเฮ้ย
ทางผ่าน
อ๋อไอ้เต้าไอ้เต้า
เดียวดาย
เฮ้ย
เดียวดายแต่เหมือนยังไม่รู้เพลงอะไรวะ
ร้องมาร้องมาอะไรวะ
โอ้โห
ดีดีใจด้วยนะ
โอ้ยปวดหัวเลย
มีดีใจด้วยนะปะ
ไม่มีครับผม
โอ้โหเฉลยหน่อย
เฉลยตอน
เมื่อกี้ทีมไปได้ไปสองคะแนนนะครับผมตอบเพลงทางผ่านแล้วก็เดียวดายนะครับ
เย้
เฉลยเป็นเพลงยี่สิบสี่พฤกษาของพี่แจ๊คครับ
โอ้โห
เดียวดายแต่ใจได้แต่มองทางผ่าน
ไม่รู้เพลง
นอกจากชื่อฉันแล้วก็ดีๆครับผม
รู้จักอยู่เพลงเดียวนอกจากชื่อฉัน
ต่อไปนะเพลงซ้อนสิบคือแบบซ้อนสี่ก็ปวดหัวแล้วซ้อนหกนี่มันแบบโห
อันนี้สุดท้ายแล้ว
โอ้โหเสียงแต่ยอดของสูงของสูง
เล่นของสูง
ใครได้วะ
ผมตอบก่อนไอ้ไปขี้โกง
เฮ้ยกูร้องก่อนรู้ว่าเสียงอะ
คุณคุณไม่ได้พูดชื่อเพลง
แล้วก็ยาพิษบอดี้สแลม
อ่ะหนึ่ง
คือบอกเลยยากมากเสียงมันเหมือนแอร์แล้วสั่ง
คือกูรู้สึกว่าอันเนี้ยเพลงร็อกแบบประมาณ สามสี่ เพลง
นี่เวลาที่ที่เธอซึ่งเพลงของกะลาอะไรวะ
สี่นาทีสี่นาที
อ้าวเฮ้ยมันแย่งอะอีโก
เพลงอะไรอ่ะ
สี่นาที
ไอ้สาวมันแย่งตอบวะไอ้เก๋แยกออกได้ไงวะเก๋ขอฟังบ้างดิเขารู้อ๋อได้แล้วค็อกเทลช้ำใจหากเธอจะฉัน
ตอบผิดกูลองนะ
ให้เธอไม่รักใคร
เพลงอะไรเนี่ย
ได้โปรดเธอละ
เฮ้ยมึงลอกกู
ไปสู้สู้
ไปไม่จะไม่ได้ยินเสียง
เหมือนฟังเสียงคุณยายทำโกโก้คันเหมือนแบบอุกกาบาตตกเลยทุบข้าวสาลีทุบข้าวสาลีตูมเกิดเป็นโกโก้คัน
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
โอเคเฉลยนะครับเมื่อกี้มีเพลงพูดไม่ค่อยเก่งเล่นของสูงรักแท้ดูแลไม่ได้สุดที่รักเซ็กซี่อากาศสี่นาทีปวดใจรักอยากฮิตแล้วก็หนาว
โอ้โหเสมอแต่ว่าเราจะไม่ยอมนะเอาโบนัสมาซ้อนสิบไปเพลง
เหมือนเตรียมอะ
ระบาดมา
ไม่ได้เตรียมแต่ว่าอันนี้จริงๆ
มาสิบเพลงสุดท้ายนะครับ เสียงเหมือนคนโดนไฟฟ้าช็อต
คบไม่ได้ป้างนะคลิน
ไม่มีครับ
เอาเอา
มีของแนบเรโทรสเปกอะ
มีครับ
ถ้าใครเขาได้ต้องเจอเหมือนมันมีเวลเนี่ยเจ็บกว่าคือฉัน
ไม่ใช่ครับ
อี
อ๋อตอบตอบตอบขอตอบฤดูร้อน
ถูกต้องครับ
ว้าวน้ำจะตกแล้ว
หรือเกน้ำอยู่หนึ่งคะแนนนะ
ของพรหมลิขิตของพี่แอด
โอ้
เช็ดน้ำตาแคท
เฮ้ยน้ำตาเราอยู่หนึ่งคะแนน
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยคุณจะแตก
เข่า
มี
ว้าว
กูตอบไม่ได้เลยอ่ะ
เก่งว่ะเก่งโคตรโหดอ่ะ
ยากจริง
ยากนะยากปวดหัวเลยนะ
จบแล้วอ่ะ
โอเครอบเมื่อกี้ทีมซุงได้ไปหนึ่งคะแนนแล้วก็ทีมเก๋ไปได้ไปสามคะแนน
ชนะชนะ
ทีมเก๋ไปมีทั้งหมดสิบแปดคะแนนและทีมซุงสามมีทั้งหมดสิบหกคะแนน
ประธานผมเก่งมากครับคนนี้สุดยอดคือทุกคนที่ฟังอยู่ทางบ้านน่าจะรู้ว่ามันแบบยากแค่ไหนมันแบบ
อ๋อคือก็ต้องรับกรรมฟังเพลงอุกกาบาตเหมือนกันนะ
อย่าฟังดังเยอะมันมีเป็นอันตรายต่อ
มึนเลยจะอ้วกกันเลย
แบบมึนมึนหัวเลย
สมองทำงานหนักโอเคค่ะก็จบไปแล้วเกมทายเพลงเกมก็ไปเป็นผู้ชนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีใครอยากส่งเพลงมาให้ไทยไม่ต้องส่งมานะคะเพราะว่าปวดหูมาก
อ่ะขอขอกอไก่เพลงหนึ่งเพลงสุดท้ายเดี๋ยวช่วยกันทายเก๋ร้อง
เอ่อไก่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 
แซมคิม
เออเมคอัพ
อะไรวะ
รู้แล้ว
เมคอัพแซมคิม
อะไรวะงงเลยห้วนเลยไม่
ไอเพลงนี้เพลงนี้
เจอกันครับ
เพลงนี้เพลงนี้เพลงอะไรไก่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 
ขอขอ blue screen ฮะคณะข้างหลังเป็นภาพ
เพลงชาติร้องเพลงชาติไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย